สวัสดีครับเช้านี้ก็จะเป็น meeting ต่อไปก็คือการหุงข้าวแบบบ้านๆนะฮะ เนี่ยครับ โอ้โห หุงข้าวเม็ดเล็ก ดูฝีมือของ
ได้ได้
มือโปร ไม่หลับไม่นอนทั้งคืน <laughs> เห็นว่าจะอะไรนะ
ใจแข็งใจแข็ง
จะเป็นอะไรนะผมว่าไหนด้วย
หว่านแหวันนี้หว่านแหให้ดู
โอ้โหวันนี้ เฮ้ยยากนะที่ นะกุลสตรีแข็งแกร่งบึกบึนขนาดนี้จะหวานแหโชว์
เฮ้ย เราไม่บึกบึนนะเว้ยเฮ้ยนะ
ไม่ผมไม่มองที่แขน
อ๋อมองที่ไหน
<laughs>
วันนี้เรากับตากล้อง
อือฮึ
ไม่หลับไม่นอนทั้งคืนแต่อยากให้ดูสายอ่อน
โอ้โห
อ่อนอยู่ข้างบนอยู่บนร่มแต่เราใส่ลุยสองคนกับตากล้อง
อือฮึ
มาเราจะหุงข้าวให้เขากินเราจะไปหว่านแห
อือฮึ
แหล่
ตรงไหนตรงนี้เนาะ
เนี่ยค่ะตรงเนี้ยเราจะหว่านแหดู
ไหวไหมไหวไหมทำจริง
ไวค่ะไวเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนชุด
ไหวเนาะ เปลี่ยนชุด
นิดนึง
ก็คือว่าเราหุงข้าวก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนชุดเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวละน้ำเดือดเราจะใส่ข้าวลงไปแล้วเราต้องเอาน้ำออกแล้วเราเอาใบตองมาโปะข้างในมันจะหอมมาก
โอเคโอเค อ๋อใส่ใบตองข้างบน
ใช่ค่ะใช่
ไอ้ยะ โอเคโอเค
แบบบ้านนอกบ้านนอกเสาะกลาง
โซคราวโซเซบานาใช่ปะ
แบบไทยบ้านไทยบ้าน ห้อยปีระ
<laughs> เสียงแรง
แสงแรง
เสียงแรงมาก
ห้อยแรง
เสียงแรงมาก
วันนี้เราไม่หลับไม่นอนสองคนกับตากล้อง
แต่ก็ดีใจนะที่ คนที่อยู่หน้ากล้องใส่แว่นดำไงไอ้ตากล้องนี่ไม่มีแว่นดำเลย
น่าเจอวันดำอ้าว
ของใครเหรอ
เย็บหอยดำ
เดี๋ยวเอาแบบแนว ฝรั่งด้วยอินเตอร์ป่ะ
โอเค Hi guys, today we was like in the countryside of Thailand is Surin City. So today we was hang out, make a camping stuff like that, and we're gonna cooking like old country. We're gonna make cooking fried rice, but like all the country stuff like this, and we have real rice like this, and we're gonna do it, and we're gonna show you guys when we finish do the job, and we're gonna go take the fish. <laughs>
<laughs>
Fuck, I'm a little bit drunk also because all night look around, have a lot of party last night, and we not sleep all day. I mean all night, and gonna be all day also. So we're gonna make food, fish, make barbecue again, you know. But now a little bit hot. So I hope you guys enjoy with this video. Thank you.
มันเดือดแล้ว วันนี้เราจะ โอ้ร้อน เราจะหุงข้าวแบบ บ้านบ้านไทยบ้านที่สุด
อือฮึ
เขมรบ้านเอาใส่ข้าวลงไป
โอ้แค่ตัวนี้ก็
เอา
work คลาสสิก
โอเค ร้อนไหมร้อนร้อนเอาจับไปอ๋อ ร้อนนิดนึงเนาะ โอเค
อือฮึ
เดี๋ยวรอแป๊บแป๊บ
เราต้องชิมต้องอะไรไหมมีเทคนิคยังไง
เราต้องรอให้ประมาณ5 นาทีเออไม่ต้อง5 นาทีประมาณ3 นาทีค่ะ แล้วเราก็ เอามาจับข้าวดูว่ามันนิ่มแล้วหรือยัง เม็ดข้าวค่ะมันนิ่มแล้วหรือยัง
อ๋อเม็ดข้าว อืม
อันนี้แบบไทยบ้านแบบบ้านนอกแบบ บานๆเดิมๆจริง
โอเค้
ๆ เราจะทำให้ดู เดี๋ยวจะให้ทีมงานไป ตัดใบตอง
ต่อไปดอง
จ้ะ ตัดใบตองมันจะหอมมากมันจะ แต่อันนี้ข้าวตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นข้าวเมล็ดสั้น เดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะ เอาหน้าตาของมันให้ดู
ได้ได้ได้
โอเค อันนี้แม่สอนมาตั้งแต่เด็ก แต่ข้าวเม็ด นี้ยังไม่เคยทำ เดี๋ยวเราลองดูว่า
อืม
พอเราทำเองเนี่ยมันจะเป็นยังไง
โอเค
เนี่ยถ้าเราจะเช็คข้าวใช่ไหมคะ เราต้องตักมันขึ้นมาแบบเนี้ยเนี่ย
อืม
อันนี้มันเป็นข้าว เม็ดเล็กๆถูกไหมคะ แบบ
อือฮึ
บ้านๆ
อือฮึ
จริงๆที่ เราก็ต้องมาเช็คว่า มันนิ่มแล้วหรือยัง มันกินได้ไหม เนี่ยค่ะ
อืม
ถ้ามันยังไม่ได้ เราก็รออีกแป๊บนึง
รอแป๊บหนึ่ง
จ้ะไม่ต้องปิดฝาก็ได้
โอเคโอเค
มันยากนิดนึงค่ะ
มันยากนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
มันจะไม่
เนี่ยค่ะถ้าเรา มองแบบนี้เนาะ
อือฮึ
เราก็ต้องบีบ
บีบ
ถามว่าร้อนไหมเราก็ต้องบีบดูว่า มันเหนียวหรือยัง มันนุ่มหรือยังถ้ามันยังไม่นุ่มเราก็
อือฮึ ต้องรอต่ออ๋อ
แป๊บนึง ใช่ค่ะ ถ้าเกิดมันนุ่มแล้ว มันพอที่จะอุ่นเป็นข้าวได้แล้ว เราก็ แต่ข้าวนี้มันน่าจะเป็นเม็ดนิดนึง อ่ะ
จะเป็นข้าวเม็ดเล็กครับที่นี่จะเป็นข้าวเม็ดเล็กผสมเม็ดใหญ่มันเหมือนข้าวมะลิ
ใช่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  ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะ มาลองดูกันว่า เนี่ยค่ะ มันจะเป็นแบบนี้
อืม
แต่เราจะเนี่ย
ก็ต้องบีบต้องรู้ไปเรื่อยก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ เราต้องเช็คแต่ว่า เนี่ย อันนี้มันเริ่มได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะยกกันละ
อ๋อถูกไหมโอเค
เราจะต้อง ยกแล้วก็ไป
รอไหมอะ
ร้อน
เดี๋ยวดูฝาก่อน เออ <laughs>
รอ
เออใช่ประมาณโอเค ได้เนาะ ไปแล้วครับ
ขออนุญาตวางแป๊บนึง
โอเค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 
ร้อน เพราะว่าเราไม่มีไม้แบบบ้านๆอันนี้เราต้องเอาน้ำออก
อือฮึ
ไทยบ้าน
ต้นไม้จะตายไหมนี่
ไม่ค่ะไม่ต้องเอาไป เราต้องเอาน้ำออกให้หมดสะเด็ดน้ำอะค่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราต้องเอา ถ่านออกนิดนึงเพราะว่า เราต้องอุ่นข้าวแล้ว
อืมต้องอุ่นข้าวเอา
จ้ะ ร้อนนิดนึง
ร้อนมันไม่มีอันนี้ด้วย
เดี๋ยวเราเช็ คกันก่อนว่าข้าวมัน โอเค
อย่างนี้พอได้
ได้ค่ะได้
โอเค
เราก็ยกไปแล้วไป เดี๋ยวเราต้องเอา
ทานเอาโอเค
ถ่านออก โอเค เห็นนะคะแป๊บนึง เราต้องเอาให้ถ่านให้มันเบาที่สุด แลดูอยากอาบน้ำ โอเค
ก็เสร็จงานนี้ก็พอดีอะ <laughs> หุงข้าวเสร็จมันร้อนไง
โอเคปะ
ร้อน
ไม่ครับเขาอยากอาบน้ำเมื่อกี้ครับผมผ้าถุงพร้อม
ถุงพร้อม
เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่ามีอะไรต่อ
นี่
อืม
เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวดิฉันจะไป หว่านแหให้คุณดู ว่าฉันจะทำได้ดีแค่ไหน
ว้าว
โอเค
ฮะจะวันเหเองเลย
หว่านแหเลยค่ะ
จำเลยครับ
ขออนุญาต แบบ เบาๆ
เบาๆแล้วใบตองนะว่าจะใส่ใบตอง
ใบตองยังไม่มีคนตัดอะค่ะ
ได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็บอกว่าเดี๋ยวทีมงานผมเป็นทีมงานให้ผม
เอาทีมงานไปตัดให้หน่อย
เอาจองไหมปลาย
เอาแค่ปลายอะค่ะเอาแค่
โอเคเอาจอง
มาปิด
เดี๋ยวนี่ครับมือโปรมาแล้วครับโอ้โห
โอ้โห คนอะไรเนี่ย
พูดเก่งอ่ะ
รู้อะไรอ่ะ
สุดยอดอ่ะ
รักโอเคมาก
รู้อะไร
โอ้
เลย
อ่ะ
โห
โอ้เดี๋ยวผมขอถามประวัตินิดนึงครับผมเอาที่มาที่ไปที่คุณตกได้ครับผม เพราะบ้านสวนมันยากที่มีคนเซียนรุ่นนี้มาตกได้
โอ้โห
ใช่ใช่
เอ้ย
ไม่ใช่แค่หุงข้าวเก่งก็ได้ครับมันต้องตกปลาได้ด้วย
โอ้ตัวใหญ่เนี่ยพอได้เลยอ่ะเออใช้ได้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่จัดเลย
เลยเสียโอเคโอเค
นี่อยู่ใส่กระมัง
หอย สาที่เขาเลี้ยงเปล่า
อืม ยัง
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ยยัง
ยังฆ่ากันไม่เสร็จอีก
เฮ้ยยังไม่ตอบเราเลยอ่ะเฮีย สาที่เขาเลี้ยงเปล่า
อุ้ยขอบคุณครับเลย
เอาค่ะเดี๋ยวจะต้มยำ
เดี๋ยวเสียต้อย ทางนี้เขาบอกว่าจะไปหว่านแหเนี่ยจะให้ไปหว่านไหม หรือว่าเสียจะตกอย่างเดียวพอ
ถือแหได้ปะเป็นหรือเปล่า
เฮ้ย
ชิคเกิดได้แบบว่า
เดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะ วันนี้เราคุยกันมา สายอ่อนลงไป แต่เขาถือเบ็ดไปเขาได้ปลามา
ผ่านไหมผ่านไหม
มันก็ลบล้างอะไรได้บ้างแต่ยังไม่เต็มที่
ผ่านนะ
ต้องรอต่อ
เราหุงข้าวแบบบ้านๆให้คุณทาน แต่เรานี่แหละจะเป็นคนไปหวานแหเองสายแข็งที่ยังไม่ได้นอนนะคะ
โอเค
สายอ่อนนี่คือเฮ้ยอะไรวะถือเบ็ดไป
เฮ้ยไออ่อนลบไอลบ
นี่
ตกปลาแต่
จะใส่ผ้าถุงเลย
ในร่ม
เออ
จะไปเลยแบบนี้เลยเดี๋ยวเราเจอกัน
โอเค ครับผม
วางไปเลยค่ะ
แปะนี่ป้า
แบบนี้ มัน
ว้าว
จะหอมมาก
ไม่ต้องใส่ไม้เตยเลย
เราใส่ใบตองแล้ว
เอาไว้ต่อ
ใส่ใบตองแล้ว
โอเคแล้วก็ปิดฝาใช่ไหม
ทีนี้เราต้องปิดฝาแต่ว่าไฟเนี่ยเราต้องลด
อ
ต้อง
เพราะ
ืม
ลด
ว่าเนี่ยมันแรงไป
อืม
นะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวจะไปหว่านแหแล้ว
บานแหแล้ว
ข้าวนี่ปล่อยไว้แล้ว
เอาผมเลยทีมงานไปแกะแหรอก่อน
ค่ะ เนี่ยเราต้องเอาไฟที่อ่อนมากๆแล้วเราก็ปล่อยมันได้
ทำไมยังมี FC ที่ขยันทำมาหากินงี้บ้าง
หอยที่หนึ่งแล้วเนี่ย
ขนาดตากล้องยังโสดงี้โอ้ยอย่าหางี้บ้างตัว
หอยเราเป็นผัวเมียกันเถอะ เฮ้ยเรารักสายแข็งอ่ะ
<laughs> ใส่แข่ง
โป๊กหรอบอก เดือดปึ้ม
ระเงะคืออะไรคือเงะ เอามาเงะกัน